Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผม พี่ๆน้องๆทุกๆท่านครับพบกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติอีกเช่นเคยครับผมใน EP ที่ 152 ครับ นะบ่อของพี่ๆน้องๆทางพิจิตรนะครับผมวันนี้ก่อนกลับบ้าน 1-2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาลองตี บ่อธรรมชาติดูนะครับผมว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ EP ต่อไปก็จะไป ตีหน้าดินชิงหลิว เหยื่อปลอมที่จังหวัดระยองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาลุ้นว่าจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวใช้ กระดีกับ กบนะครับผม กบสะออนนะครับผมมาดูมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวสักกี่ตัวครับผม จะกินหรือไม่กินคอยติดตามรับชมครับ มาแล้วครับผมโอ้โห ตัวแรกครับผมตัวสวยๆครับผม ไม้แรกก็เอาเลยนะครับผม โอ้เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ว่าจะได้กันสักกี่ตัวนะครับสวยๆครับผม มาแล้วครับผม เอาจนได้ครับผมโอ้กระดีเหล็กครับผม กินยากหน่อยครับผม โอ้โห ลุ้นอีกแป๊บหนึ่งครับผม ได้อีกตัวแล้วครับผม กระดีนี่สุดยอดครับผมสำหรับปลาบ่อเลยนะครับผม โอ้บ่อธรรมชาตินะครับผม ได้ผลครับ น้ำ ผิวน้ำไม่กินครับ กินใต้น้ำครับผม โอ้มาอีกตัวครับผม ไวมากครับผมนะโอ้โห สุดยอดนะครับ เสียดายตั้งกล้องไกลไปหน่อยครับเดี๋ยวไปใกล้ๆครับผมว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่านะครับผม หรือเปล่าครับได้ไป2ตัวแล้วตอนนี้ นี่นะน้องนี่ครับผมได้ปลาประมาณนี้ครับผม ปลาช่อนตัวสวยๆครับ4ตัวโลครับผม ตัวนะครับ2ตัวนะครับ3ตัว4ตัวนะครับผมพอได้สนุกครับผมอ๋อพอดีสายเบ็ดมัน พันกันครับผม ยังไงก็ต้องขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับsomchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินธรรมชาติใน EP ที่152นะครับผมสำหรับการตีเหยื่อปลอมที่จังหวัดพิจิตรก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ